WP Solar Cell นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อำเภอนาโพ อำเภอนาโพหรือว่าพุทธ ตรงนี้อยู่ในเขตพุทธสงฆ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็คือ พุทธสงฆ์เนาะพุทธสงฆ์นะครับ ก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นโครงการนะครับ ก็คืออาจารย์เกษียณอายุนะครับ ท่านก็มาได้ขุดสระน้ำตรงนี้นะครับ ก็คือมีสระน้ำแล้วก็มีบ่อบาดาลตรงนี้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเป็นทีมงานอื่นมาติดนะครับ ไม่ใช่ของ WP Solar Cell ของเรานะครับ ก็ติดก่อนแล้วนะครับ โครงการตรงนี้ก็เป็นธุรกิจครอบครัวก็คือ มีควายนะครับ เลี้ยงควายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ก็มีทำนาทำอะไร ปะปนกันผสมผสานนะครับ เป็นเนื้อที่เลี้ยง ปล่อยหญ้าให้หญ้าให้ควายกินนะครับ ก็มีน้ำนะครับ เห็นไหมครับมีแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ ให้เวลาควายมันร้อนๆมันก็จะมานอนนะครับ แถวนี้ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้คอกก็อยู่ตรงนี้เนาะคอกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับคอกควายนะครับ ตรงนี้ นะนี่ก็เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นบ้านนะครับเพิ่งสร้าง ยังได้ไม่นานนะครับ น่าจะประมาณ เดือน2เดือนได้ไหมน่าจะประมาณนั้นนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆกระทัดรัดตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับให้คนงานคน เลี้ยงวัวเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ ตู้ของ WP Solar Cell ของเรานะครับ วันนี้ ได้มาปรับปรุงก็คือชุดเนี้ยนะครับ ถ้ามี FC ติดตามเคยติดตามผลงานของเรานะครับ เมื่อสมัยเมื่อ3น่าจะประมาณ 4 ปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ ที่เราไปติดที่แก่นเท้าข้างปตท. อันนั้นก็คือหน้างานก็คือเจ้าของคนเดียวกันกับตู้นี้แหละ แต่วันนี้ที่มาให้ FC ได้ดูได้รับชมกันย้อนหลัง รับชมกันวันนี้ก็คือทาง WP Solar Cell ได้ปรับปรุง นะครับ ย้ายตำแหน่ง นะครับ ย้ายตำแหน่งของ ระบบ อินเวอร์เตอร์กับแผงนะครับ อันนี้มี2แผ่นนะครับ2แผ่นแล้วก็ขนานกันนะครับ ก็คือมาติดตั้งตรงนี้นะครับ กับโครงหลังคาเมทัลชีตอันนี้นะครับ ทีนี้ขนานกัน2แผง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ WP กันนะครับ ตู้ WP กัน เข้าไปข้างในนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวเก็บของนะครับ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ นี่นะครับ ตู้ WP ตู้นี้นะครับ เป็นรุ่นเวอร์ชั่นแรกๆ มันจะมีปลั๊กอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นปลั๊กแบบว่า เหมือนจมูกหมูอะ <laughs> นะครับ เสียบไปปลั๊กไปใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เปิดใช้งานอยู่ เดี๋ยวเรามาอธิบายครั้งหนึ่งนะครับ ตู้นี้ ระบบ charger นะครับ กินกระแสไฟไม่เกิน 50 โวลต์ นะครับ ก็คือระบบ charger เนี่ยรับไฟได้ไม่เกิน 50 โวลต์พูดง่ายๆก็คือ ไฟจากบนหลังคานี้ลงมานะครับ ไฟแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเข้าตู้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็มาชาร์จ นะครับ แบตเตอรี่ 2 ลูกนี้ อันนี้เช็คค่า CCA แล้วนะครับรู้สึกว่าค่า CCA เนี่ย แต่ละลูกนะครับมีระดับที่ต่ำนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้มันเป็นแบตเตอรี่น้ำ เป็นแบตเตอรี่เซลล์นะครับแล้วมีนี่นะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่จะเป็นรูปมนๆโค้งๆเนี่ยคือแบตเตอรี่มันมีอาการบวม เนื่องจากการใช้งานมายาวนานหลายปีนะครับ ทีนี้มันมีตรงโค้งเนี่ยมันจะตรงนี่นะครับ เป็นลูกโค้งๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับรูปมันจะบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับ หมายถึงว่าแบตเตอรี่มันมีการใช้งานมานานแล้วทีนี้เวลามันชาร์จกลางวันแดดร้อนๆ นะครับ ทำให้น้ำกลั่น น้ำกรดที่อยู่ข้างในเนี่ย ในแบตเตอรี่มันจะร้อนแล้วทีนี้มันก็เกิดการเดือด พอเกิดการเดือดปฏิกิริยาของ ทางเคมีนะครับก็คือ พลาสติกพอมันเจอความร้อนปุ๊บนะครับมันจะขยายตัว มันทำให้แบตเตอรี่เนี้ย บวมนะครับ แต่พูดง่ายๆก็คือว่า 3-4 ปีเนี่ยแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็น่า จะคุ้มค่าแล้วแหละครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะ แต่มันยังเก็บไฟอยู่นะครับแต่ว่าค่า CCA ต่ำ ทีนี้ทำให้ ทางอาจารย์เนี่ยนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า ให้ทางทีมงานเรานะครับก็คือ ถ้ามีโอกาสผ่านมาที่หลังเนี่ยให้มาเปลี่ยนก็คือทำการเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่เจล เอาชุดนี้ออกไปตอนนี้เนื่องจากว่าชุดนี้มันเป็นชุดเดิมที่ติดมากับ ตู้ของ WP ของเราอยู่แล้วนะครับรุ่น 3,000 วัตต์เนี่ย นะครับระบบ 24 โวลต์นะครับ ก็เลยทำการจะเปลี่ยนทีหลังใช้งานไปก่อนแต่ว่าพอใช้ตกกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอาการคือ 1เก็บกระแสไฟไม่ค่อยนานก็คือบางทีวันไหน บางที2 ทุ่ม3 ทุ่มอย่างเงี้ยครับอาการใช้งานก็คือหมดเร็วนะครับ ก็เลยบอกว่าผมก็เลยอธิบายให้อาจารย์เข้าใจว่านะครับว่า แบตเตอรี่ลูกนี้นะมันมีค่า CA ต่ำนะแล้วก็ ระบบการเก็บพลังงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับพอผ่านการใช้งานมันมายาวนานแล้วนะครับอันนี้จุดนี้ก็คือนะครับเอาไปใช้ก็มีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ มีพัดลมกับหลอดไฟฟ้านะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในคอกวัว นู้นนะครับที่มองเห็นนะครับ หลอดแดงๆนู้นนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ดีกว่า พาไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ ไอ้หลอดไฟมีหลอด แมงดาด้วยหรือเปล่าเนี่ยถ้าที่เห็นนี่ มีหลอดแมงดาด้วยนะครับ
ไล่ยุงไฟไล่ยุง
น่าจะเป็นแล้วก็มีไฟอะไรบ้างอุปกรณ์ เดี๋ยวนะครับ
นี่ไพ่เอาตัวนี้นี่
นู่นส้มๆ
อันนี้คือเอาเปิดนี่คือใช่กับ ไอ้นี่เนาะตู้โซลาร์เซลล์เนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับแดงๆนี่นะครับ
ถ่ายทางทิศโน้นตะวันตกแล้วนะ
นั่น
ตะวันออกก็ได้นะทางโน้นเห็นหมดเลย
อ๋อโอเคเห็นละ นี่นะครับสองหลอดนี่นะครับ เป็นหลอดแดงๆ 3-4 หลอดเรียงกันอยู่อันนี้เป็นคอกควายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพา ไปสัมภาษณ์อาจารย์สักนิดนึงพอดี เจ้าของบ้านบอกว่า ไม่เป็นไรไม่ต้องสัมภาษณ์ได้ไหม <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรา นี่นะครับทางเข้ามาทางนี้นะครับ ทางเส้นนี้จะไปนาโพนะครับอำเภอนาโพก็คือเป็นเมืองเป็นอำเภอที่ นะครับมีการเลี้ยงหม่อน เลี้ยงไหมนะครับก็คือเป็น เรียงชื่ออยู่เนาะเคยมี FC หลายท่านที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ บริเวณใกล้เคียงกับอำเภอนี้นะครับก็คงจะรู้ดีนะครับ อำเภอนาโพพุทธไธสงจะติดกันนะครับนาโพนี่ก็จะเป็นเมืองผ้าไหม นะครับก็จะมีใบหม่อนนะครับเป็นการส่งเสริมการเลี้ยงไหมนะครับแล้วก็มีการทอนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับบ้านหลังนี้ นะครับหลังกระทัดรัดนะครับ อันนี้ใช้งบขนาดไม้เจ้าของเองนะครับ อาจารย์บอกว่าใช้งบไป200,000 <laughs> น่าถึงนะครับยังไงดูแล้วก็น่าถึงอยู่แล้วแหละครับขนาดไม้เป็นของตัวเองเนาะนี่นะครับ โครงสร้างเป็นไม้ฝาเชล่าก็หลังเล็กๆน่าอยู่นะครับกระทัดรัด นะครับโซลาร์เซลล์นี้นะครับก็คือความประสงค์เนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าต่อไปอีกสักพักหนึ่งจะ ใช้กับตู้เย็นนะครับหม้อหุงข้าวเพื่อให้คนงานได้นอนเฝ้าได้ มีความเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับตรงจุดนี้นะครับ ตู้เย็นก็5คิวก็ไว้แช่น้ำดื่มนะครับน้ำเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ WP อีกรอบหนึ่ง นะครับ ใช้งานมาแล้ว4ปีนะครับตั้งแต่พ.ศ. 61 61 62 63 64 65 66 4-5 ปีหรือเปล่า นะครับก็ไปเปิดตรงนี้ นะครับสามารถหุงข้าวตู้เย็นเครื่องซักผ้า กาน้ำร้อนใช้แอร์ได้ไม่เกิน 12,000 BTU แต่แอร์นี่ขอให้เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับถ้าเป็นแอร์รุ่นเก่าๆจะไม่ได้เพราะว่ามีการกระชากของกระแส ค่อนข้างสูงนะครับ
จะมาลงทีวีเด้อ
อันนี้นะครับก็คือ สามารถใช้ได้จริงๆ 100% นะครับอันนี้การันตีนะครับใช้ได้จริงๆ 100% หุงข้าวตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์นะครับกาน้ำร้อนนะครับสามารถใช้ได้นะครับ ทาง FC ท่านใดที่สนใจก็สามารถ โทรมาคุยทางร้านทางทีมงานทางวิศวกรเราได้นะครับ ทางทีมกองช่างเราได้นะครับว่า
ที่นี่ก็ได้เด้อ
สนใจรุ่นไหนก็สามารถสั่งประกอบเราสามารถ ประกอบได้ตั้งแต่รุ่น500วัตต์ไปถึง 6,000 วัตต์นะครับตอนนี้นะครับสามารถทำได้ ระบบนี้เป็นระบบ off grid นะครับอธิบายการทำงานนิดนึงก็คือเอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาจากข้างบนต่อขนานกันนะครับขนานกันให้ได้ไฟไม่เกิน50โวลต์เพราะว่าระบบ charger ตัวนี้ในตู้เนี่ยเราฝังไปมันเป็นระบบมันไม่เกิน50เป็น ระบบ PWM นะครับสมัยนั้นรุ่นแรกๆเสร็จแล้วเอาไฟเก็บลงมาจากระบบ charger ผ่านในตู้ออกมา มาเข้าแบตเตอรี่ นะครับจากแบตเตอรี่ก็จะแปลงพลังงานจากแบตเตอรี่ก็จะมาจ่ายย้อนกลับมาหาตู้อินเวอร์เตอร์อีกครั้งหนึ่ง อินเวอร์เตอร์ก็จะแปลงไฟ 220 โวลต์ออกมาทางปลั๊กนะครับแต่ข้างในมันมี terminal อยู่นะครับนี่ครับ ข้างในมี terminal อยู่ต่อเข้านี้ได้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็ไปกระจายในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับมันมี 2 ระบบ นะครับก็คือ 2 ก็คือจุดหนึ่งตรงนี้สามารถเสียบปลั๊กไปใช้งานได้นะครับโดยตรงเอากาน้ำร้อนมาตั้งป๊กหรือหม้อหุงข้าวมาตั้งใกล้ๆปุ๊บก็เสียบ ก็ใช้งานได้เลยอันนี้คือความสะดวกสบายนะครับแบบว่าไม่มีอะไรซับซ้อนเกินกว่านี้นะครับ ในตู้นี้นะครับมีองค์ประกอบก็คือมีระบบ charger ในตัว มี surge กันฟ้าลงฟ้าผ่านะครับก็สามารถต่อสายดินออกไปได้ทางนี้นะครับ แต่อันนี้ถามว่าต่อไม่ต่อได้ไหมได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าฝนตกฟ้าร้องเราก็แค่ดึงสายตรงนี้ออกนะครับสายแผงนี้ นะครับ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับที่ฟ้าลงฟ้าผ่านะครับ ยังไม่ค่อยเจอก็เจออยู่แต่มันก็มีส่วนน้อยนะครับถ้ามันผ่าตรงๆนะครับไฟมันจะมาคือกระแสไฟนะครับที่เวลาฟ้าลงเนี่ยถามว่ามี FC ถามผมมา ว่ามันจะทำให้ตู้อินเวอร์เตอร์พังเสียได้ไหม ได้นะครับ พอเวลาฟ้าลงเปี้ยง หรือผ่าตรงไหนไกลๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคลื่นไฟฟ้ามันจะมาตามแผงโซลาร์เซลล์แล้วไหลตามสายไฟนี่มานะครับ ไหลตามสายนี่มาปุ๊บก็จะมาเข้าระบบ charger ข้างใน ระบบควบคุมการชาร์จก็จะ เสียหายไปด้วยแล้วก็ทำให้ระบบอินเวอร์เตอร์ของเราก็คือมี surge มีฟ้ามีกระแสไฟจำนวนหนึ่งไปรบกวนทำให้ระบบ จ่ายไฟออกมาเนี่ยนะครับก็คือเสียหายไปด้วยนะครับก็ไฟจะไม่ออกเวลาเราปิดเปิดอย่างนี้นะครับอันนั้นคืออาการฟ้าผ่ามันจะเงียบหมดเลยเปิดไม่ติดนะครับเรียกการแบบเปิดแล้วไม่ติด อันนั้นคือการฟ้าผ่าเนาะ แต่ส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยถือยังไม่มีนะครับ วันใดท่านใดสนใจนะครับ FC นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูควายกำลังมานะครับ
มาให้กล้วย
นี่นะครับ ควายนะครับตอนนี้ก็มีหลายท่านที่กำลัง ทำธุรกิจครอบครัวกันอยู่แบบนี้นะครับคือซื้อควายเอามาเลี้ยงเพื่อจะเก็งกำไรเพื่อจะขายต่อแต่ถ้าตอนนี้ก็ยอมรับว่าควายแบบตัวหนึ่งก็ไม่ธรรมดานะครับ ราคาตั้งหลักหมื่นหลักแสนถึงหลักล้าน มีนะครับมี นะครับอยู่ที่เราจะ มีการ ผสมพันธุ์แล้วก็อันนี้ควายเผือกก็มีเห็นไหมครับ หาดูยากเหมือนกันนะครับควายเผือก นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจเนาะ เบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ 0885946389 0916618439 เมมเบอร์โทรไว้เราเด้งขึ้นไลน์ถ้าไม่เด้งขึ้นไลน์นะครับไปเข้าที่ ID โดยตรงก็WP Solar Cell นะครับภาษาอังกฤษพิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีการเด้งไลน์ขึ้นมาแล้วทักมาทางไลน์ได้สำหรับท่านใดที่สนใจแล้วมีความประสงค์ สำหรับหน้างานที่ตรงกันแบบนี้นะครับก็คือนี่นะครับอย่างนี้นะครับ เป็นบ้านกระทัดรัดหลังเป็นบ้านคนงานที่นอนเฝ้านะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ยยังไงไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ย คงยากนะครับอีกหลายปีนะครับเพราะว่าเส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางทางไปนาไปไร่นะครับนี่นะครับ ที่รถทีมงานเราจอดนะครับ มันเป็นเส้นทางที่ไปนาไปไร่มันสายไฟเข้ามาเนี่ยคงใช้เวลาอีกหลายปีครับ เพราะว่า เราต้องเลือกพลังงานใช้พลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนดีกว่านะครับเพื่อมาชดเชยตรงนี้ในเมื่อเราไม่มีกระแสไฟฟ้า นะหุงข้าวตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์หลอดไฟฟ้าดูทีวีพัดลมอะไรได้หมดนะครับโอ้โหหลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะ10เป็น10ตัวได้ไหม มีแต่ตัวอ้วนเนาะ ตัวอ้วน เมื่อผมเป็นเด็กเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ขี่หลังมันอย่างเงี้ยครับขี่หลังควายขี่ได้นะครับเนี่ยนอนน้ำแล้วเห็นไหมครับ นอนน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ
ใจก็มาดูพร้อมจะขายเรื่องควายน่ะ
อาจารย์บอกว่าไงรู้ไหมครับอาจารย์บอกว่า ทาง FC ที่อยู่ใกล้ๆนะครับนาโพไอ้พุทธสงฆ์นี่นะครับ บ้านอะไรนะบ้านแวงเนาะ
บ้านแวงบ้านแวง
บ้านแวงนะครับอยู่พุทธไทยสงฆ์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ สนใจนะครับอาจารย์ว่า มาดูหรือมาซื้อได้เลย <laughs> ถ้าสนใจชอบตัวไหนก็เอาไปได้เลยนะครับ
มาเลือกเอา
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์บอกว่าขายไปแล้วตัวหนึ่ง70,000นะครับเป็นควายแม่หรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์
ควายผู้
เอาเป็นควายผู้
เป็นพ่อพันธุ์
เขาเป็นพ่อพันธุ์เนาะเป็นควายผู้
ราคาเป็นแสนนั่นน่ะ
ปกติแกบอกว่าราคาเป็นแสนเลยแกขายไป70,000ตัวหนึ่งนี่นะครับเป็น เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจครอบครัวนะครับท่านใดสนใจก็นะครับ ก็เลี้ยงควายนี่ก็ดีนะครับเป็นอาชีพเสริมรายได้ที่อย่างดีเลยเราไม่ต้องไปอะไรเห็นไหมครับมันปล่อยมันตามสบายเลยครับเนี่ยปล่อยมันตามสบายมันก็เดินกินหญ้ากินน้ำของมันไปตามภาษาถ้าตัวไหนร้อนมันก็นอนอย่างนั้นนะครับนอนน้ำนะครับเรียกว่านอนน้ำเลยมันจะร้อนคลายร้อนนะครับเพราะว่าควายมันจะทนความร้อนไม่ได้มากเท่าวัวเนาะวัวเนี่ยจะทนแดดทนฝน ทนฝนไม่ได้แต่ทนแดดได้ ได้แต่ควายเนี่ยทนร้อนไม่ได้แต่ทนหนาวได้ <laughs> เห็นไหมครับมันนอนกิ้งน่ารักครับ <laughs> ดู ตัวนั้นนอนกิ้งเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ อันนี้นะครับมันนอนกิ้งเกือกอยู่นั่นนะ <laughs> เล่นน้ำความเล่นน้ำ เอานะครับท่านใดสนใจเนาะก็มาดูหน้างานได้นะครับอยู่ใกล้นะครับ บ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ทีมงานของทุกคนนะครับลาก่อนนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านกันวันนี้มาปรับปรุงเฉยๆนะครับมาปรับปรุง เนื่องจากอาจารย์บอกว่าย้ายจากจุดนั้นนะครับมาไว้จุดนี้เฉยๆนะครับไว้อีกจุดหนึ่งมาไว้ย้ายมาจุดนี้นะครับเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ถนนใหญ่นู้น4 เลนนะครับ ตอนนี้ก็คือตอนนั้นน่ะ อาจารย์ก็บอกว่า จะทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกพันไม้เนาะที่เราเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ทีนี้เพิ่นว่า ท่านก็เลยบอกว่าย้ายจุดนั้นมาไว้จุดนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่มีคนไปอยู่แล้วนะครับย้ายมาไว้คนงานได้ใช้ไฟฟ้า นะครับตรงนี้ในจุดนี้นะครับเพื่อให้เวลาแสงสว่างยามกลางคืน แล้วก็เปิดพัดลมให้กับคนงานได้นอนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอลาก่อน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับมาพบกันอีก กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ